ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งบักมะละกอเนาะนะครับ พอดีมีโอกาสมาสวนเพิ่นวันหยุดนะครับ มาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องเฮา มากับอาจารย์นักดนตรีเพิ่นครับ มาเบิ่งสวนทุเรียนครับผมนี่ มะละกอ ครับ วันหยุดมาเยี่ยมยามถามข่าว
นี่อะโวคาโดครับ
อะโวคาโดให้ผลหรือยัง
ให้ผลผลิตแล้ว
โอ้ หมากแล้วเนาะ โอ้ นี่เบิ่งพี่น้อง เพิ่นใส่อินทรีย์เด้อครับเด้อ เพิ่นใส่ขี้ไก่มั้งเนาะครับนี่ ขี้ไก่ขี้แกบเนาะ โอ้ ขี้แกบ ไก่ขี้ใส่แกบ
ที่ว่ามันเจาะต้นตาย
อ๋อ
ต้นใหญ่ที่ว่า
โอ้ แต่เฮาก็มีวิธีแก้ได้เนาะ
แต่ว่าก็ปักยาเข้าไป
เดี๋ยวค่อยว่ากันใน EP ต่อไปเนาะ นะครับ ผู้ใดสงสัยเรื่องทุเรียนเด้อครับพี่น้อง นี่เจอแบบนี้นะครับ เจ้าของสวนเพิ่นว่าเพิ่นมีวิธีนะครับ มีวิธีเฮ็ดอยู่นะครับ
3 ปีครับอาจารย์
ทุเรียน 3 ปีนะครับพี่น้อง นี่เพิ่นก็ตัดแต่งกิ่งอยู่ตลอดนะครับ เอาไปฝาก ครับ โอ้ มะละกอพี่น้อง ใกล้ๆ เฮา มือบายถึงเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปบายผู้อื่นเด้อ บายบักฮุ่งนี่ได้อยู่ บักฮุ่งเฮิม เอ้ย นี่ของแท้ วิธีการเฮ็ดให้บักฮุ่งเตี้ยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ชมสวนทุเรียนไปนำ เด็ดบักฮุ่งไปนำ ค้ำคิงเบิ่งครับ ค้ำคิงเบิ่ง โอ้ย เอาลูกเดียวก็เหลือกินตัวนี้ โอ้ เดี๋ยวหลบมาก่อน เบียร์อยู่หุ่นเด้ ครับผม นี่มะละกอต่ำๆ พี่น้อง สูตรเพิ่นนะครับ บ่ต้องขึ้นสูงนี่ หมาก เอ้ย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน ครับ มะละกอ ปลูกหนึ่งต้น กินพันลูกนะครับ เยี่ยมยามถามข่าว นี่ครับ เกษตรกรวันหยุด มะละกอสุก แสดงว่าบ่ได้มาเก็บมันก็เลยอันนี้เนาะ กี่ต้นครับนี่ ทุเรียน
70 ต้นครับ
70 ต้น ในพื้นที่ 2 ไร่ไหม 2 ไร่ไหม หรือไร่หนึ่ง
ตัวนี้ 2 ไร่
โอ้ ลง 2 ไร่นะครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งใกล้ๆ อ๋อ นี่กำลังปลงยอดใหม่นะครับ ผมมาศึกษาดูงานไว้นะครับเนาะ เพิ่นก็มีพันธุ์ขายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ติดต่อทักข้อความได้นะครับ เพิ่นมีต้นพันธุ์ขายนะครับ ส่งนะครับ พี่น้องใดที่สนใจนะครับ ค่อยทักกันนะครับ เพิ่นก็ปลูกหมากนะครับ ในตรงไอ้เขตแดนไว้เนาะนะครับ มันสำปะหลังโอ้ยสูงแฮงพี่น้องเอ้ยนะครับ มาเห็นแล้วชื่นอกชื่นใจครับ นะครับลองเฮ็ดเบิ่งเพิ่นนี่ครับเพิ่นเฮ็ดไอ้นี่เพิ่นใส่ ไอ้ มูลไก่เนาะ นะครับ อินทรีย์เพิ่นเฮ็ดอินทรีย์ครับพี่น้องนี่ นี่ครับสวนงามๆครับ ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สนใจพันธุ์ทุเรียนนะครับก็คอมเมนต์ได้เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ แบ่งปันประสบการณ์ความรู้นะครับ ครับผมสวัสดีครับ